พอดีไปเบิ่งข่าวน้ำท่วม มาเห็นคุณพ่อนะครับเนาะเพิ่นกำลังร้อยดาวเรืองครับ ก็เป็นที่รู้กันว่าในเขตเทศบาลเมืองศิลาของเฮาครับ ก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับบ่ว่าสิเป็นดาวเรืองนี่แหละครับขึ้นชื่อ เข้าไปสอบถามจากน้อยครับ พ่อครับน้ำท่วมบ่น้อบ้านมื้อปีนี้
ท่วมครับ
เต้ ครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับเนี่ย
อันนี้ผมร้อยมาลัย
โอ้ หัวตะเห็นแต่ละผู้ชายลอยมาไล่แหม ครับพ่อปลูกหลายปานใดไอ้ดาวเรืองเลยครับผม
ลูกไปซื้อมาครับนี่อายุหันมันน้ำท่วม ซื้อเขาเจ้ามา เพราะว่าน้ำท่วมหมด
อ๋อ ไปซื้อมาแต่ทางอื่น
ครับไปซื้อมาจากทางอื่น คือขาเขาสิส่งมาก็ไปรับเอาจังซี่มา
โทษครับบอกได้บ่ว่าเขาซื้อมาจากไหน เนี่ยเอาดาวเรืองเนี่ยเอา
ซื้อมาร้อยละ 30
อ๋อ แล้วบัดนี้มั้งร้อยเป็นมาลัย
ครับมาลอยเป็นมาไล่ อันพ่วงนั่นกับ5 บาท
พวงละ5 บาทหนึ่งพวงใช้ดาวเรืองกี่ดอก
สองดอกครับ ครับนี่
อ๋อครับผมครับผมเนาะ ใส่ซองดอกอ่อยมาไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะฟังตรงข้ามกับมีบุญกฐินพอดี
ครับบ้านตรงกลางมีบุญกฐิน
อืม